สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมครับ อื่นๆเอื่อยๆเรื่อยๆเปื่อยๆ <laughs> สวัสดีครับ อยู่กับผมอันเดอร์ RIDER ครับ วันนี้ เราจะมาเปิดเอ่อพามาเปิดรายการใหม่ครับซอกแซกกิน อันนี้เป็นชื่อแบบสุภาพหน่อยหรือถ้า
ก็จะไปอยู่รายการรายการ
ถ้านั่นก็คือซอกแซกแดกกันแหละนะครับ อันนี้เป็น EP หนึ่งนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวจะพาไปหาของกินนั่นแหละ ก็ EP หนึ่งก็ เดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน ว่าจะพาไปกินอะไรนะ แค่นี้แหละ รอดูอ่ะตอนนี้เราอยู่กันพระรามสองยี่แปดนะครับ เราจะตัดออกไป เอ่อบางบอน จอมทองอ่ะแหละเนาะก็ร้านนี้เป็นร้านของพรรคพวกเรานี่แหละนะครับ โคตรบะหมี่ของพี่เอกเนี่ยนะครับเอกวีพีเรานี่แหละนะครับ พอดีนี่นี่ไอคนชอบกินบะหมี่นอนอยู่นี่ ลูกชาย ลูกชายเจ้าตะกาย ก็เลยวันนี้ก็เลยว่าจะพาทุกคนไปดูด้วยว่า ร้านอยู่ตรงไหนยังไง แล้วก็มีเมนูอะไรบ้างเนาะอันนี้ก็เป็น EP หนึ่งเปิดตัวสำหรับช่วงพิเศษรายการไม่ได้หรอกคิดขึ้นได้เมื่อวานนี่แหละ ก็เลยเออเราแม่งวันๆก็หาอะไรกินไปวันๆซอกแซกซอกแซกหาอะไรกินไปเรื่อย ก็เลยคิดขึ้นมาเลย นี่เลย ซอกแซกกินนะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็ร้านแกอยู่อะไรนะพลอย
สิบเจ็ดครึ่งไหมหรือยี่สิบครึ่งจำไม่ได้
ฮะ เออ นั่นแหละนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวไปติดตามดูกันอ่าตอนนี้เราก็อยู่ถนน อ่า เอกชัยบางบอนนะ จอมทองอะแหละอันนี้เห็นไหมเอกชัยหนึ่งนะครับ แต่ว่าร้านเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ใครที่ขับเข้ามาในจอมทองแล้วเนี่ย ในเอกชัยแล้วเนี่ย นับตั้งแต่ซอยหนึ่งมาเนี่ย คุณพยายามสังเกตขวามือไว้ตึกจะเป็นตึกสีส้มๆอยู่ตรงหัวมุม ถ้าหาไม่เจอก็ไปแดกร้านอื่นนะครับ
โหดจัง
ร้านพี่เอกอะเขาจะมี
ผ้าห่มผ้าห่ม
ที่จอดรถอยู่หลังร้านอยู่
ผ้าห่มเอาไปด้วยทำไม
รู้สึกว่าจะซอยยี่สิบยี่สิบ
ไม่ เบอร์เยอะแยะไปหมด
อะไรครึ่งครึ่งๆนี่แหละ
ยี่สิบครึ่ง
เออ
สิบเจ็ดครึ่งหรือยี่สิบครึ่งนะจำไม่ได้
เอ้ยคุณนามาเจ็บมาก
เออ เป็นไรลูก
เลิกพูด
เจ็บ
เจ็บ
เสียงดัง
อ๋อมามาเอานมทับหัวเหรอลูก
น้องไปทำอะไรไม่
เออ
เจ็บ
เฮ้ยแป๊บนึงน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ คิดว่านะ คิดว่าเฉย
เป็นไง
เจ็บมาก
นั่งลุกขึ้นนั่งจะถึงแล้ว
ๆเออ
สังเกตดีๆนะเดี๋ยวเลย
เออ มันต้องดูดีๆนะ คือร้านเนี่ย ชื่อร้านว่าโคตรบะหมี่นะครับ ก็อย่างที่บอกแหละถ้าหาไม่เจอก็ไปแดกร้านอื่นซะ <laughs> แต่ของเขาดีของเขาดีจริง ของพี่เอกเขาดีจริง
วันนี้เขามี
อยู่ไหนวะ นี่ไง ขวามือนี่ป้ายนี่ สังเกตเลย อยู่ซอยที่อะไรวะเนี่ยยี่สิบครึ่งนะครับ ป้ายสีแดงแดงส้มส้ม
นี่ร้านนี้นะครับ
ๆอ่ะดู
กระจกกระจกกระจกไว้
แล้วก็จะมีที่จอดรถข้างหลัง
เดี๋ยวเราไปจอดข้างหลัง
ใช่ไหมอร่อยมากคนเต็มร้าน
เขาซื้อกลับบ้าน
นั่งรอในรถก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอเขาออกมาแล้ว
เจ้าของร้านหาที่จอดรถให้
มาลงมา ก็ตอนนี้เราถึงหลังร้านโคตรบะหมี่แล้วครับ แต่ว่าหาที่จอดรถก่อน หรือก็อย่างที่บอกถ้าหาร้านไม่เจอ
โซ่
นะครับ หรือถ้าไม่มีที่จอดรถไปแดกร้านอื่น
จะโซ่ลังทีจะโซ่ลัง
นี่เมื่อกี้เด็กรับรถมาโวยวายเออ
บอกทำไมไม่เดินมาใช่ไหม
ทำไมมึงไม่เดินมาแดกมันน่ะที่จอดรถไม่มีเออไปหนนกำลังเดินมาหนุนเด็กรับรถ เด็กรับรถ
ฮัลโหล
นี่พี่เอก
สวัสดีครับเร็ว
วันนี้ผมเปิด EP แรกเลยรายการใหม่
อะไร
ซอกแซกแดก
อ๋อ
พี่เอกสวัสดีค่ะ
ผมว่าเปิดเปิดเปิด EP หนึ่งที่ร้านพี่นี่ครับพี่เอกครับ หรือว่าผู้พัน VIP นะครับเจ้าขัองร้านโคตรบะหมี่ชื่อดัง
คร บ
ครับผมรอด้วย
หล่อด้วย
รอด้วย รออย่างเดียวแต่ไม่อร่อย
นี่
อย่าเข้าใจว่าอย่าเข้าใจว่าเป็นณเดชน์นะไม่ใช่
นี่
ไป
มันคล้ายมันคล้าย
เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูในร้านกัน
ไป ครับลูก
เดี๋ยวพาเข้าไปดูในร้าน
อ่า
โคตรบะหมี่ข้างหน้านี่ป้ายแดงๆแต่ว่า สังเกตเลยแหละป้ายแดงๆให้สังเกตเนี่ยซอยเอกชัยยี่สี่เอ้ยยี่สิบครึ่ง
อันไหนละซอย นี่เก็บเพิ่ม
นี่แหละแล้วก็สังเกตป้ายกับตึกสีส้มๆตามนี่แหละเอามาดู
ให้เข้ากับตรงนั้นก่อนแล้วเป็นก่อนสวัสดิการใช่ไหม
อันนี้คือลูกสาวนะครับ
ครับ
ลูกสาวลูกสาวพ่อพ่อไม่ได้ทำเองพ่อทำแม่อร่อยต้องลูกสาวทำ
เท่าไหร่ลูก
นี่
อ้าวเขียวอีกถุงอีกห้าร้อยลูกเอาเขียวอีกกล่องหนึ่ง
นี่นะคะ สดๆ ใหม่ ๆ ทุกวันเนาะ นี่หมูกรอบ
นี่ก็โอเค
ก็เดี๋ยวจะมามาคอยมาดูว่าผมจะสั่งอะไรกินคือเห็นเขามีเมนูใหม่ด้วย
แล้วเนี่ย
แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่มากินร้านนี้สั่งไม่ดูกำลังตัวเองแดกไม่ดูกำลังเนี่ย ที่นี่เขาจะมีบทลงโทษนะครับ ถ้าใครที่กินโคตรบะหมี่แล้วกินไม่หมด
ก็นี่ไงจับได้แต่มันไม่มีเรื่องเลย
ทางร้านเขาจะมีบทลงโทษ แต่ผมไม่เฉลยนะเดี๋ยวโดนเอาเอง โอเค พิเศษนะ เห็นโพสต์ลงเฟซ
อ๋อเมื่อเช้าดิ
ฮะ
เมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่
เมื่อเช้าไซส์ห้าร้อย
ห้าร้อย
สี่ร้อยเก้าเก้า
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ไซส์สี่ร้อยเก้าเก้า
อันนั้นคือโคตรของโคตรบะหมี่
อ่าอันนั้นโคตรของโคตรบะหมี่แล้วก็มีใหญ่กว่านั้นอีกเป็นโคตรพ่อโคตรแม่บะหมี่
มีด้วย
มีด้วยเจ็ดร้อยเก้าเก้า
โอ้โห
ใช้หม้อหุงข้าว
เออ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรานั่งคิดก่อนว่าเราจะกินโคตรของโคตรบะหมี่หรือเราจะกินโคตรพ่อโคตรแม่บะหมี่
ใช่
<laughs> มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาดู อ่ะอันนี้เราสั่งอะไรนะพี่โคตรบะหมี่โคตรบะหมี่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โคตรบะหมี่อะ พูดมาเดี๋ยวพ่อลวกให้ พูดมา
คือพี่เอกบอกว่าไงนะบะหมี่ที่นี่ไม่เคยนับก้อน
ไม่เคยเลยครับบะหมี่ที่ทำบางทีเป็นเข่ง
อ่า แล้วเวลาจะจัดลงอันนี้คือ นับเป็นกิโล
คุณนับเป็นเส้น
นับเป็นเส้น เยี่ยมจริงๆโอ้โห
อันนี้ 486 เส้น
ไม่ธรรมดาใส่ใจในรายละเอียดโคตรๆยิ้มหน่อยเลยลูก เออทำหน้าให้มันสดชื่นหน่อยไว้เฮ้ย อ่า นี่ดูนะครับ นี่เส้นเขา อ่า
อ่ะตัวนี้
โอ้โหลงครัว
จัดให้เลยตอนนี้
ลงครัว
ปกติเราปล่อยให้ลูกสาวลวกแล้วเพราะว่า
อ่า
จะถ่ายทอดแล้ว
อ่า อันนี้คือเจน เจนต่อไปนะครับ นี่ ผู้บริหารคนใหม่ เพราะว่าพี่เอกบอกว่า เดี๋ยวจะหนีไปเที่ยวแล้ว
จะไปจะไปทำสาขาต่อแล้ว
โอ้นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม
อืม อันนี้แค่โคตรบะหมี่ธรรมดาก็จะไม่หมดอยู่แล้ว
อืม ดูสิอ๋อ นี่หมูกรอบนะครับ ไม่เอานิ้วนะลูก
อ่าร้อยหนึ่งลูก
เนี่ยครับบรรยากาศร้านโคตรบะหมี่
วันนี้บะหมี่ดำหมดนะ
วันนี้ไม่มีน้ำหมด
ครับ วันนี้บะหมี่ดำหมด
อ่าชาโคไม่มีนะครับ วันนี้
ครับ วันนี้หมด
มีแต่กัญชา
กัญชากับไข่
กัญชากับไข่ อ่า
ขอเคี้ยวหน่อยขอเคี้ยวหน่อย
อันนี้คือราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท คืออยากจะกินสี่เก้าเก้าแหละแต่กลัวกินไม่หมด
ใส่เลย มันจะมีใหญ่กว่านี้ก็มีสามร้อยเก้าเก้าเจ็ดร้อยห้าร้อยเก้าเก้าเจ็ดร้อยเก้าเก้าไล่ไปตาม
โอ้
step เลย
standard เริ่มต้นเท่าไหร่พี่
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ครับ standard เลยห้าสิบหกสิบห้าสิบพิเศษหกสิบมหึมาเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สิบร้อยเก้าเก้าสามร้อยเก้าเก้าห้าร้อยเก้าเก้าเจ็ดร้อยเก้าเก้าแล้วก็สามพันแปด
สามพันแปด
ครับสามพันแปด
สามพันแปดนี่กินกันทั้งหมู่บ้าน
ก็ให้กินอ่ะปิดร้านให้ชั่วโมงหนึ่ง
<laughs> โอเค โอ้ สุดยอด ดูดิดูดิ
เล็กๆไม่ ใหญ่ๆ
ใหญ่ ๆ ใช่
เอกเลย
อือหือ
เดี๋ยว
หิวหิวอยากกินบะหมี่
วันนี้มี บะหมี่เหลืองกับบะหมี่กัญชานะครับบะหมี่ดำ
อือหือ
กินบะหมี่
ฮะ
หิวเราทำท่าหิว
กินอะไร
แต่กินไม่หมดอยู่กับพี่ที่บ้านนี่นะ
หิว
นะ
เออ
ป่า
อ่า
กินไม่หมดอยู่นี่นะล้างจานด้วย
บะหมี่เกี๊ยว
คนที่ร้านจาน
กัญชา
กำลังอยากได้เด็กล้างจาน
ไข่เกี๊ยว
น่าน อยู่เปล่า
เนี่ยทั้งคู่เลยฮะ
เด็กชายสกาย
ค่ะ
เด็กชายสกาย
อ๋อว่า มาเลยสองห่อเหลืองคนเกี๊ยวพิเศษสอง
สกายไงกับใครล่ะ
อืม
ครับกลับบ้านกลับบ้านไปดู
เอาซ่อม
โคตรบะหมี่มาแล้วครับ
โอ้โห
ไม
ดูดิ
่
มาเป็น
เคยทานยังครับ ยังไม่เคยทานใช่ไหม
มา
ยังยังครับยัง
อย่าเพิ่งทานนะครับ ยังทานไม่ได้
ทำไมครับพี่
ถ่ายรูปซะก่อน
โอ้โห
อืม
ร้านนี้เป็นกฎกติกามารยาท
เข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่า
โอเคโอเคอ่ะ นะฮะ โอ้โหนี่ดู
น้ำซุปนั้นเอาไว้ล้างหน้าก่อนนะก่อนทาน
เยี่ยมจริง ๆ ครับผม เนี่ยฮะ
โอ้ยหัวป้อมไหมอ่ะ
นี่นี่เทียบเทียบปริมาณกับช้อน เดี๋ยวให้ดู
แม่
นะ
นี่คือช้อนนะครับ นี่ช้อนเห็นไหม
ไซส์นี้เป็นไซส์ร้อยเก้าเก้านะ อันนี้เป็น
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โคตรบะหมี่ธรรมดานะโคตรบะหมี่
โอเค
ยังมีสามร้อยเก้าเก้าห้าร้อยเก้าเก้า
โอเค
นี่เห็นไหม
ไซส์ไซส์
มา เดี๋ยวมาโซยกัน นี่นี่เกี๊ยวนี่แบบ เทียบ เส้นนี่บึมบัมเส้นเส้นนี่ประมาณสามโลได้นะ
ไม่รู้อะถึงวะ
ถึงไหมถึงอ่ะ ยกดู
ดูดิ เยอะมาก
อุ้ย ถ้วยนี้ประมาณชามนี้ประมาณห้ากิโลถ้วยนะ ไม่ใช่บะหมี่ถ้วยนะถ้วย
เดี๋ยวเอาให้ลูกก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง
อ่ะไป เนี่ยเส้นเนี่ยเห็นไหมสังเกตเส้นจะจะเป็นแบนเพราะอะไรรู้ไหม
ว่าไงคะ
ก็นี่ไงก็เพราะอะไรรู้ไหมก็ถามอยู่เนี่ยก็เพราะอะไรรู้ไหมเออ
นี่ไงลูก
เส้นดึงด้วยมือ
ดึงด้วยมือ
ยังดึงด้วยมือ ถ้าเส้นกลมเนี่ยมันจะเป็นเส้นที่ใช้เครื่อง อันนี้ยังดึงด้วยมือ
อ๋อ พอดึงด้วยมือแล้วมันจะแบน
ใช่ครับ
อ๋อ
ยังทำแบบ original อยู่
แล้วถ้าสาวด้วยมืออะพี่
อาถ้าสาวด้วยมือมันจะมัน มือมันจะมัน
จับมา อยากมีซ่อมไหมคะ
อ่ะ
ขอซ่อมหน่อย
อะไรเสีย
นี่นี่คือเส้นเส้นไข่นะครับ
อะไรเสีย
เส้นไข่ก็คือเส้นบะหมี่ไข่อะไร
ไม่ทัน หนูไม่ทันหนูมึนอยู่
นะ แล้วก็อันนี้อ่าบะหมี่กัน
ฝากไหม
บะหมี่กัน
บอกได้เลยบะหมี่กัญชาบอกได้เลยตอนนี้
บะหมี่กัญชา นะครับ
อ่าได้อนุญาตเรียบร้อย
บะหมี่กัญชานะครับ นี่นะ
อร่อยไหม
กินไปยิ้มไปเดี๋ยวชิมให้ดูบะหมี่กัญชา
จืดไหมลูก อ่ะช้อนหมามาหายไปไหนอ่ะ
กินแล้วจะอารมณ์ดี
กินแล้วหัวร้อนเลยเหรอ
กินก็จริง
มันจะเร็วขนาดนั้น
ใส่ถุงเลยลูก
โอเค
มาเลย
เดี๋ยวยังไงก็นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ กับร้านโคตรบะหมี่ เอกชัยยี่สิบครึ่งนะครับ ของร้านพี่เอก VIP นะครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนแวะมาลองชิมกันนะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกนะ ถ้ามีเบอร์พี่เอกก็ติดต่อพี่เอกโดยตรงได้ หรือถ้าแม้ก็ search เข้าไปในอ่า Google Map นะครับ พิมพ์คำว่าโคตรบะหมี่จะขึ้นเลยนะครับ location ปักหมุดตรงนี้ตรงจุดนะครับ อย่าลืมนะครับ สาขาตรงนี้นะครับ ตึกสีส้มนะตึกสีส้ม ขับมาเรื่อยๆ ถ้าใครหาร้านไม่เจอ แนะนำให้ไปแดกร้านอื่น
อ่า
นะ
ครับผมนะครับฝากไว้ด้วย
เลยหน่อยมีร้านข้าวมันไก่
เลยไปหน่อยมีข้าวมันไก่
เลยไปหน่อยมีข้าวมันไก่นะครับฝากไว้ด้วย อ่ะนี่ครับสุดท้ายเดี๋ยวส่งท้ายกับนี่ครับเจ้าของร้าน
ครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ ใครหิวก็มา ใครไม่หิวอยากจะมาก็มานะ
ครับผม
หลังสี่โมงเย็นข้างในเป็นโต๊ะเหล้าก็แวะเข้ามาพี่น้องเรา
อ่ะ
อืม
จัดไปครับผม
มีที่จอดรถพร้อม
อืม
นะครับฝากไปด้วยพี่น้องเรานะครับแวะมาอุดหนุนกันนะครับโคตรบะหมี่เอกชัยจอมทอง วันนี้ลาไปก่อนกับซอกแซกแดก
ซอยเอกชัย
สวัสดีครับ
ค่ะ
กินไม่หมดต้องร้องเพลงชาติ
ใช่
จริงๆลืมไปได้
ฮะ
มันถ่ายตอนร้องเพลงชาติอีกนะ
ก็เดี๋ยวเก็บมันหมดอยู่แล้ว
อร่อยไหม มีหมูด้วยอืม
มีไหมมีหมูกรอบไหม
นี่
ขอสักชิ้นหนึ่งยังไม่ได้กินเลย
อยู่ในนั้นก็มีอ่ะ
ตรงไหนวะอ๋อนี่ไงหมูกรอบอืม
ก็เหมือนจะมาแรง โอ้ยหมดยังไงก็หมด
ใช่
มันก็จะอุ่นๆนิดนึง
อืม
ใช่แบบวันนั้นมาหิวด้วย
อืม
หิวมันก็โหยอ่ะ
ถ้ากินเยอะๆมันต้องไม่หิวมาก
อืม
ไม่กินอะไรกินบะหมี่กินข้าวกินอะไรอร่อยไหมอ่ะ
มันมีอีกคะ
อืมโอเคครับ
ครับผมครับ
คือลูกอะไรพี่
รู้จัก
อืม
โอ้มะขามป้อมเหรอเนี่ย
อย่าบอกนะมะขามป้อมน้ำมันใหญ่แท้
อุ้ยมังคุดใหญ่เลย
โอ้
อันนี้มันมัน
ยังกับพุทราเหรอ
เออ อันนี้มันเป็นป้อมอัศนีไง
อ๋อ
มันเลยใหญ่
คนหัวใจสิง
นั่นไง
โอ้โห
ใหญ่โตมโหฬาร
ยอดจริง
รู้ค่ะ
อะไรก็ใหญ่หมดเลยก็พยาน
ใหญ่หมดอ่ะก็โคตรบะหมี่ไง
ที่นี่อะไรอะไรก็ใหญ่หมด
เออ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ดิเท่านี้
ตอนนี้นะตอนนี้
อะไรดีครับ
โอ้ย
โอ
ไข่เว้ย
้
อะไรดีครับสวยข้าวมันไก่ข้าว
น้องไก่เอาน้ำซุปไหม
นี่ใส่น้ำ
ค่ะ กินเลยลูก
เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คิดตังค์นะครับ ร้านโคตรบะหมี่เข้าร่วมทุกโครงการนะครับ คนละครึ่ง เราชนะมสามสามแล้วหมดละมาเลยนะ เต็มที่สี่สามก็พูดกันได้ไหม
อ้าว
ถ่ายยัง
ถ่ายแล
แก้ก็พูดดิห้าสี่สามไปนะ
ว ก็พูดไปตั้งนานจนแบบ เออ
แกไม่พูดแกบอกอ่ะอืออืออ่ะ
ตอนนี้อัดแล้วนะเนี่ยแกไป
ตอนร้องเพลงชาติอีก
ก็เดี๋ยวเก็บมันหมดอยู่แล้ว
อะไรไหม กินหมูด้วย
แล้วยอดยอดเป็นไงพี่ช่วงนี้
เรื่อยๆ ไม่หวือหวาเหมือนที่ควรเรื่อย
อืม แต่คนมันก็เริ่มแบบ คือแบบกูไม่กลัวแล้ว
ๆ คนไม่ก็เริ่มไม่ค่อยกลัวแต่ก็ดีโอ้ดีกว่าช่วงโควิดเยอะข้างในจอดได้นะเงินเราก็ต้องให้เยอะได้
ใช่ออกมานอกบ้านแล้ว ใช่ อืม อืม
อ๋อป้องเป็นอย่างนี้เนี่ยหนูเชื่อเลยเนี่ย
อืม
มีการชื่อบะหมี่ซักฟอก
เออบะหมี่ซักฟอก <laughs> บะหมี่ซักฟอก
ไหนอ่ะ
ติดแขว
มีมาจิ้มฟันไหม
ไม่มีครับ